สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูจะให้ความรู้ในเรื่องของคำพ้องเสียงค่ะ ที่ออกเสียงว่าชานค่ะ เรามาเริ่มที่คำแรกก็คือชอช้างสระอานอหนูนะคะ อันนี้หมายถึงกากอ้อยนะคะ ที่เราเคยพูดกันว่าชานอ้อย หรือว่า ตัวนอก ก็คือบริเวณนอกเรือนนะคะ ที่เราเคยพูดกันว่า นอกชานนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะชานชอช้างสระอายอหญิงนะคะ หมายถึงชำนาญ แล้วก็ชานชอเชอสระอานอหนูหมายถึงภาวะที่จิตสงบค่ะ อันนี้ก็คือคำพ้องเสียงที่ออกเสียงว่าชานนะคะคำพ้องเสียงก็คือคำที่ออกเสียงเหมือนกัน สะกดไม่เหมือนกัน แล้วก็ความหมายไม่เหมือนกันค่ะ ถ้าคำพ้องอะไรก็คืออันนั้นเหมือนกันนะคะ เช่นคำพ้องเสียงก็เสียงเหมือนกัน พ้องรูปก็รูปเหมือนกัน พ้องความหมายก็ความหมายเหมือนกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ